ตัดเป็นการตัดไข่ที่ไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ไม่เห็นเลยเหรอ
One, two, three, four.
สวัสดีครับชาว Room tour อยู่ผมDewdugduiเช่นเคยนะครับวันนี้จะพามาตัดไข่ คอก2ดีกว่าเพราะว่าคอกแรกของผมนั้นมันสลักมันน่าเสียใจมากเป็นคอกที่ผมหวังและอยากทำได้เมื่อ4ปีที่แล้วแต่ก็อดไป และเพื่อนๆล่ะครับเป็นยังไงบ้างกับผลประกอบการปี 2025 ตัดไข่กันสนุกเลยใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปตัดคอกที่2ของบ้าน Dewdugdui จะเป็นไงไปชมกัน คอกนี้นะครับ เป็น Blackhead Calico YB เข้ากับ CG Black Pastel Spot Note Enchi เริ่มจากฟองแรกกันเลยครับนี่ ฟองใหญ่สุดเลย เรามาดูกันนะครับไม่ลืมวางกระดาษนะครับขอโทษทุกคนนะครับ จะเป็นอะไรนะครับเรามาดูกันครับ ชึบชึบ ชึบ ฮึบ อุ้ยนี่ครับหุ้ย จากสายตานะครับ ที่มองตอนนี้ ผมคิดได้อย่างเดียวก็คือเป็นมองเป็น Blackhead CG นะครับ นี่นะครับ ใบที่2ขอดูหน่อยสิ อุ้ย CG มาอีกแล้วครับคอมโบนี้ โอ้โหมองไม่เห็นเหมือนเดิมครับ มันแฟดเลย จึ๊บ นี่ตัดเป็นการตัดไข่ที่ไม่เห็นอะไรเหมือนเดิมนะครับ อุ้ย
เล็กมองไม่เห็น แต่ดูว่าสีขาว
อุ้ย
อ๋อยังไม่พร้อมออกใช่ไหม กระดุกกระดิก
เป็นการตัดไข่ที่ไม่เห็นเลยอ่ะ ยังไม่มา
ไปเห็นถือว่ามีบุญ
ฮึบ เฮ้ย เชี่ยคอมโบดีหลายตัวเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
แรกเลย เห็นอยู่อันเนี้ย
โอ้โห
คิดว่าเป็นอะไรคะ
ไม่รู้ครับอันนี้ ฟองท้ายตึงมากเนี่ย อุ้ย อยู่ข้างล่างนี่หว่าตัวนี้ เฮ้ย สมบูรณ์ไหมเนี่ย อุ้ย CG หมดเลยว่ะเธอเอ้ย CG คาริโกะว่ะ อันนี้สวยอันนี้สวย นี่ CG โกะว่ะแน่นอนอ่ะ เป็นไงบ้างครับกับการตัดไข่คอกแรกของผม ยินดีผมด้วยหรือเปล่า มันโอเคไหมหรือว่าคุณจะสวมหน้าผมอยู่แต่เพื่อนๆนะครับที่กำลังลุ้นนะครับหรือว่ากำลังตัดไข่ขอให้ได้คอมโบที่โอเคและก็อย่าลืมนะครับงานสำคัญนะครับประจำปี 2025 งาน BBF ครั้งที่ 5 เดือนกรกฎาคมวันที่ 18 19 20 นะครับ ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์อย่าพลาดนะครับและเรามาเจอกันวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ